พอแล้ว
ครับวันนี้ก็ คุณลุงเสน่ห์นะครับคุณลุงเสน่ห์เอกลัม ก็เก็บ ผู้ผู้ยากไร้ในชุมชนของของเรา กลุ่มปลูกดาวเรืองเนาะก็ได้เก็บดอกดาวเรือง มารวบรวมกัน มารวบรวมกันที่บ้านอชอำเภอศรีนรงค์ เนี่ย โอ้สุดยอดมากเลย นะครับ
มันเพิ่งออก
ครับก็ขอก่อนอื่นครับก็ขอกล่าวสวัสดีก่อนเนาะ <laughs> กับผมผู้ช่วยอธิคมอินงามวันนี้ก็อยู่ที่บ้านอช เลิศวิทยาสุขนะครับนี่ครับอชเลิศวิทยาสุข อาสาพัฒนาชุมชนอำเภอศรีนรงค์นะครับก็เป็นรองประธานของอชจังหวัดด้วยนะครับ วันนี้ก็อาชีพอาชีพที่ช่วยเหลือชุมชนก็ จะเป็นปลูกดาวเรืองนะครับ มีตลอดเวลาเนาะท่านใดที่ต้องการดอกดาวเรืองก็อ่ะเบอร์โทรเบอร์โทรหน่อยเบอร์โทร อ่ะ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์แปดเก้า หนึ่งสี่ศูนย์สองครับผมเลิศวิทยาสุขนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เก็บมารวบรวมกันอันนี้จะส่งนะครับส่งให้แม่ค้า ครับรวบรวมมาส่งที่นี่นะครับ
สวยจังเลย
นี่ครับ นี่ก็มี
นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็มาเรียง
ชาวบ้านที่เป็นครัวเรือนยากจนนะครับก็มานั่งแพ็ค <laughs> นั่งแพ็คอยู่ เออผู้ยากไร้ <laughs> ผู้ยากโอ้เป็นผู้ยากได้เออผู้ยากไร้เออ ครับ นี่ดอกดาวเรืองสวยๆครับผม เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูที่ สวนดาวเรืองนะครับผมจะพาไปดูที่สวนดาวเรือง อ่าอันนี้ก็ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมครับก็อย่าลืมนะครับ อ่าที่ บ้านตัวอย่างสามัคคีหมู่สิบสามตำบลนรงค์อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับพิกัดก็อยู่ที่ วัดห้วยเสนนะครับผมก็เลยจากถ้ามาจากอำเภอสังขะก็ตรงมานะครับประมาณเจ็ดกิโล อ่าเจอซุ้มประตูข้างอ่าฝั่งขวามือนะครับ ถนนหลวงชนบทไป อ่าอำเภอศรีขอรภูมินะครับก็ขอขอบคุณครับผมครับ